มีครั้งหนึ่งประเทศไทยประกาศว่าจะเป็นเสือตัวที่ห้า แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้พูดกันแล้ว ในขณะที่ไต้หวันได้พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างต่อเนื่อง ทำให้ เกิดสภาวะที่ เราเห็นตรงกันก็คือ จำนวนผู้ที่เข้ามาบวชลดลง ในไต้หวันเองนี่จะหาภิกษุภิกษุณี ตามวัดวาอารามต่างๆนี่ก็ เป็นที่ออกปากของพระเถระ ชาวไต้หวันว่าจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด ฉะนั้นบทบาทของคณะสงฆ์ของไต้หวันนี้ก็ไม่ ไม่ค่อยเป็นที่ปรากฏในประเทศไทยเท่าไหร่ ก็เพราะว่าจำนวนที่ลดลงแล้วท่านก็เอาใจใส่ ในการไป พัฒนาในประเทศไทยในเรื่องของ ช่วยเรื่องการศึกษาของเด็กชาวเขา โดยเฉพาะมีกองพลที่ เก้าสิบสาม อยู่ในภาคเหนือของไทย พระสงฆ์ของไต้หวันก็ไปช่วยตั้งโรงเรียนสอนภาษาจีนให้การศึกษากับเด็กไทยที่ มีเชื้อสายจีนอยู่ในภาคเหนือของไทย แล้วก็ไปช่วยตั้งโรงเรียนสอนเด็กไทยสอนภาษาจีนในภาคเหนือในแห่งอื่นๆด้วย ซึ่งคณะสงฆ์ไทยก็ไม่ได้มีข้อขัดข้องเพราะถือว่าเป็นชาวพุทธด้วยกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปช่วยพัฒนาชาวเขา โดยเฉพาะเมื่อพุทธศาสนาขึ้นดอยขึ้นเขาไปก็สบายใจกว่าศาสนาอื่นละมั้งนะอันนี้ก็ เลยปล่อยให้ ชาวไต้หวัน และก็ชาวพุทธไต้หวันคณะสงฆ์ไต้หวันเนี่ยไปเปิดโรงเรียนสอน พระพุทธศาสนาโรงเรียนสอนพุทธศาสนาจีนภาษาจีนแก่เด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นเวลานานมาแล้ว แต่ทีนี้มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเนื่องจากจำนวนของ กุลบุตรกุลธิดาไต้หวันที่จะ อุปสมบทหรือบวชเป็น ภิกษุภิกษุณีเนี่ยจำนวนลดลงและเมื่อจำนวนลดลงเนี่ยก็จะต้องการให้ผู้ที่บวชอยู่ มีศักยภาพมีคุณภาพเพิ่มขึ้น ทางไต้หวันจึงคิดที่จะ พัฒนาการศึกษาสงฆ์ ก็คือสงฆ์ของไต้หวันเอง จะทำอย่างไรดีเมื่อประมาณสิบกว่าสิบ สิบเอ็ดปีมาแล้ว ทางพุทธสมาคมไต้หวัน ซึ่งถือว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขาจะมีพุทธสมาคม และพุทธสมาคมนี้จะรับผิดชอบดูแลกิจการพระพุทธศาสนา ทั้งที่เป็นคณะสงฆ์ในวัดวาอาราม ทั้งที่เป็นคฤหัสถ์ญาติโยม ประธานพุทธสมาคมก็เป็นประธานกิจการพุทธศาสนาในไต้หวัน และในขณะเดียวกันประธานนั้นซึ่งเป็นพระสงฆ์ต่อเนื่องมาก็จะทำหน้าที่เป็นพระสังฆราชหรือประมุขสงฆ์ของไต้หวันไปด้วย เมื่อสิบปีมาแล้ว ทางพุทธสมาคมไต้หวันเนี่ยเป็นห่วงใยเรื่องการศึกษาของคณะสงฆ์ในไต้หวัน ว่าทำอย่างไรจึงจะพัฒนาบุคลากรของพระศาสนาให้มีคุณภาพ พุทธสมาคมไต้หวันจึงมีมติให้ตั้งมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนา และเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ เพื่อที่จะ พัฒนาการศึกษาของคณะสงฆ์คือภิกษุภิกษุณีในไต้หวัน ในขณะนั้นท่านธรรมาจารย์จิ้งศิลป์ท่านเป็นเจ้าวาดวัดกงเต๋อที่เมืองเกาชุงและเป็นประธานพุทธสมาคมของไต้หวัน ก็ในช่วงนั้นท่านจึงรับนโยบายมาและมาปรึกษาหารือกันว่าถ้าตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นในไต้หวันนี่มันจะต้องมีศักดิ์และสิทธิตามกฎหมายรัฐบาลรับรองมีสถานะเป็นมหาวิทยาลัยตามกฎหมายของไต้หวัน ปรากฏว่าเป็นเรื่องยากมากเลยในประเทศนี้ที่ มีนโยบายแยกระหว่างรัฐกับศาสนา คือเป็นนโยบายแบบประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่ให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับศาสนาโดยตรงเพื่อให้ศาสนาหลายศาสนาอยู่กันโดยไม่ขัดแย้งเป็นนโยบายของสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีอิทธิพล ต่อดินแดนแห่งนี้ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมา การที่จะตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์โดยเฉพาะ คือไม่มีคฤหัสถ์ญาติโยมมาศึกษาเลยนี่แล้วให้รัฐบาลสนับสนุนรับรองด้วยกฎหมายนี่เกือบจะเป็นเรื่องเหลือวิสัยคือเป็นไปได้ยาก ไอ้ครั้นตั้งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน ที่มีพระสงฆ์ด้วยฆราวาสด้วยมาเรียนร่วมกันในไต้หวันนี่ซึ่งพุทธชาวมูลนิธิหรือวัดวาอารามบางแห่งในไต้หวันก็ทำกันอยู่ปรากฏว่าจำนวนคนที่มาเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฆราวาสทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีพระสงฆ์มาเรียน ดังนั้นจึงมีความคิดว่าตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ดีกว่าให้พระสงฆ์มาเรียนโดยเฉพาะแต่ก็ติดขัดที่กฎหมายบ้านเมือง ทางท่านธรรมอาจารย์จิ้งฉินซึ่งเป็นประธานพุทธสมาคม ของจีนไต้หวันเนี่ย รับนโยบายมาแล้วก็บังเอิญเดินทางไปประชุมวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทย เมื่อสัก สิบเอ็ด สิบสอง ปีมาแล้ว ไปเห็นจำนวนพระสงฆ์ไทยนี่ที่เรียนจบมหาวิทยาลัยสงฆ์โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยมีเป็นจำนวนมาก และก็มีระบบการศึกษาที่ เป็นระบบสมัยใหม่ เรียนปริญญาทางพุทธศาสนาและรัฐบาลไทยก็ให้การรับรองปริญญารับรองสถานภาพของมหาวิทยาลัย มีปริญญาก็มีศักดิ์และสิทธิ์ตามกฎหมายตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาเอก ซึ่งตรงตาม เป้าหมายของพุทธสมาคมไต้หวันเพียงแต่ไต้หวันนั้นติดขัดเรื่องสถานภาพตามกฎหมายจึงไปปรึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยจึงให้คำแนะนำว่า ทางหนึ่งก็คือ เป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้ ให้ใช้หลักสูตรของมหาจุฬาเนี่ยมาเปิดสอนที่ไต้หวัน โดยการบริหารงานของพุทธสมาคมหรือคณะสงฆ์ไต้หวัน แล้วเมื่อเรียนจบตามหลักสูตรของมหาจุฬา แล้วก็ไปรับปริญญาที่มหาจุฬามันก็จะมีศักดิ์และสิทธิ์ตามกฎหมายสามารถไปศึกษาต่อทั่วโลกเพราะปริญญานั้นเป็นที่รับรองทั่วโลกเป็นอย่างนี้ ทางท่านธรรมอาจารย์จิ้งฉินเกิดความสนใจ จึงได้ ปรึกษาหารือกันเมื่อสิบปีที่แล้วว่าให้มาตั้ง สาขาของมหาจุฬาเรียกว่าสถาบันสมทบมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วัดกวงเต๋อไต้หวัน โดยที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นให้การรับรองการศึกษาที่จัดอยู่แล้วที่วัดกวงเต๋อโดยคณะสงฆ์ไต้หวันเรียกชื่อใน ไต้หวันว่ามหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาจิงเฉีย จิงเฉียที่วัดกวงเต๋อเนี่ย มีภิกษุภิกษุณีศึกษาเล่าเรียนอยู่ ก็คือไปรับรองสถานะของมหาวิทยาลัย สงฆ์จิงเจีย ที่วัดกวงเต๋อเนี่ยให้เป็นสถาบันสมทบของมหาจุฬา และมหาจุฬาก็ให้หลักสูตรมา มาเปิดการเรียนการสอนเมื่อสิบปีที่แล้วนะเริ่มมาเมื่อสิบปีที่แล้วก็จัดการศึกษาพอเรียนจบสี่ปีก็ไปรับปริญญาที่ประเทศไทย ผู้จบเป็นบัณฑิตก็มีศักดิ์และสิทธิ์ตาม กฎหมายของไทยและสามารถไปศึกษาต่อไปดำเนินการอะไรต่างๆทั่วโลกเหตุการณ์ก็ เป็นไปด้วยดีเพราะว่าเท่ากับว่าในไต้หวันขณะนี้เนี่ยมีมหาวิทยาลัยสงฆ์เกิดขึ้นแล้วและแห่งเดียวเท่านั้น นอกนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ให้คฤหัสถ์เข้าศึกษาและก็พระสงฆ์อาจจะไป ร่วมเรียนด้วยนิดๆหน่อยๆโดยพุทธสมาคมบ้างหรือมูลนิธิทางพุทธศาสนาจัดการศึกษาแต่ที่จะจัดการศึกษาเพื่อคณะสงฆ์ฝ่ายเดียวเนี่ยไม่มีฆราวาสเรียนปนเลยมีแห่งเดียวก็คือที่วัดกวงเต๋อ ซึ่งเป็นที่ที่นั่งบรรยายอยู่ตรงนี้แหละ และเมื่อเรียนจบเมื่อ เริ่มจากสิบปีที่แล้วตามหลักสูตรนี้ก็มีพิธีประสาทปริญญา โดยที่ทางบัณฑิตเขาเรียกพุทธศาสตร์บัณฑิตจากไต้หวันเนี่ยก็ไปร่วมกับคณะสงฆ์ทั่วโลกรับปริญญาที่หอประชุมมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจากสมเด็จพระสังฆราชของไทย เมื่อรับปริญญามาแล้วที่โน่นแล้วเนี่ย เขาก็มาทำพิธีฉลอง ฉลองปริญญาที่ มหาวิทยาลัยชิงเถียที่ไต้หวันเนี่ยทำไมต้องฉลองล่ะก็เพื่อมาโฆษณา มาประกาศผ่านสื่อโดยเชิญแขกผู้มีเกียรติ ผู้แทนรัฐบาลของไต้หวันมาร่วมรับรู้คณะสงฆ์ไต้หวันมาร่วมรับรู้อย่างวันนี้ที่เรามากันที่นี่เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่เมื่อจบรุ่นที่หนึ่งเลย พอจบรุ่นที่หนึ่งมาเขาก็จัดพิธีฉลองปริญญาแล้วนิมนต์อธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคืออาตมาเนี่ยมาปาฐกถาแสดงความยินดีและกล่าวปาฐกถาเป็นภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาจีนเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆไปทั่วไต้หวัน เป็นการ ดึงดูดความสนใจของภิกษุภิกษุณีในไต้หวันและในต่างประเทศมาศึกษาเล่าเรียน มหาจุฬาที่ วัดกวงเต๋อแห่งนี้ซึ่งก็ได้ทำอย่างนี้ทุกปีมาในช่วงนี้แหละ อย่าง มาครั้งนี้เราก็เดินทางมาในวันที่เก้า มาถึงนี้ที่วัดกวงเต๋อก็เข้าพิธีกันในวันถัดมาซึ่งในช่วงนี้ก็ ไต้ฝุ่นนะซุปเปอร์ไต้ฝุ่นก็เข้ามาล่วงหน้าเราวันสองวันแต่ก็ไปแล้วนะแต่คณะต่างๆก็ยังตั้งใจมาแล้วมาแล้วก็มา ร่วมพิธีฉลองให้กำลังใจ และเมื่อให้กำลังใจแล้วยังไม่พอนะเราก็มีการประชุมร่วมกันอีกเพิ่งเสร็จนี่แหละประชุมว่าจะช่วยพัฒนาการศึกษาที่ ไต้หวันนี้อย่างไรเพราะว่าจำนวนผู้บวชเนี่ยประเด็นนี้ก็คือผู้บวชเป็นภิกษุภิกษุณีเนี่ยลดลงถ้าอยากจะให้ คุ้มกับการลงทุนซึ่งมาตรฐานการศึกษาของไต้หวันเนี่ยทางโลกนี่สูงมากและมาตรฐานการศึกษาทางคณะสงฆ์ก็สูงมากนะแม้แต่ปริญญาตรีก็เขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยทางมหาจุฬาก็รับปากว่าจะไปประชาสัมพันธ์ ชักชวนพระไทยที่อยากจะเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเป็นภาษาจีนเนี่ยเราก็จะหาทุนให้ส่งมาเรียนเป็นภาษาจีนที่นี่ปริญญาตรีก็สี่ปีปริญญาโทก็สองปีแล้วญาติโยมที่สนใจจะสนับสนุนก็ไปสนับสนุนผ่านมหาจุฬาเพื่อให้ทุนการศึกษาเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ส